ไปดูเหตุการณ์วันนี้ที่มุมหนึ่งเอาศรีสะเกษก่อนก็แล้วกันไล่เรียงกันเลยเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยมังกรซ่อนตัวโพสต์คลิปยาวสามนาทีแต่เป็นสามนาทีที่ตำรวจปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเขาไปตะลุยพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตาเมืองจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นสามห้าศูนย์เนี่ยนะฮะหรือแม้แต่หนองจานก็คือสระแก้วเอาเปิดภาพประกอบหน่อยสิครับโดยกำลังจะบอกว่านี่คือภารกิจของทหารไทยที่ไปตะลุยมาแล้วมังกรซ่อนตัวเนี่ยบอกว่าฝากส่งหัวใจให้กับพี่น้องทหารด้วยเพราะทั้งหมดนี้คือการประมวลการรบยุทธการศตวรรษแล้วก็บอกว่าเป็นทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานภารกิจทวงคืนแผ่นดินไทยล่าสุดขอดูศรีสะเกษหน่อยเอาบรรยากาศทำบุญก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้พี่น้องอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษอ้าวเล่าหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม วันนี้นะคะที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยจัดทำพิธีทำบุญใส่บาตรรับพรปีใหม่ค่ะกับคณะสงฆ์นะคะก็หลายคนมาร่วมกันตักบาตรในยามเช้าวันนี้บรรยากาศจัดขึ้นที่ศาลาการประเรียนนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกก่อนนะจิตดีว่าเขาเองจัดในวัดไม่ได้เขาต้องขนออกมากันอยู่ข้างนอกเพราะวัดเองเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูก
ใช่
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจึงเป็นพื้นที่กลางแจ้งแต่ว่าเป็นพระจากวัดแต่วัดเนี่ยโดนถล่มล่าสุดก็เลยต้องจัดกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเพื่อความปลอดภัยด้วยเดี๋ยววันนี้เองเนี่ยทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยนอกจากจะไปติดตามยังทราบว่าอย่างชรบเองเนี่ยนะครับทุกวันนี้ชรบก็ยังไม่ได้กลับเข้าบ้านนะครับยังคงต้องตึงกำลังในการลาดตระเวนดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวขอภาพศาลาการประเรียนที่พังหน่อยก็ได้ครับนี่เอาขึ้นมาคู่กันนี่อันนี้ชรบนะฮะศรีสะเกษถึงแม้จะไม่มีเสียงปืนแล้วแต่ว่าบ้านเรือนของประชาชนที่ถูกระเบิดตกใส่ณขณะนี้ชาวบ้านก็ยังไม่สามารถกลับเข้าไปนอนได้เห็นบอกว่าบางครอบครัวเงินเก็บไม่เหลือแล้วนะฮะจึงต้องมีการย้ายคนที่บ้านพังทั้งหลังเห็นบอกว่าไปอยู่ตามบ้านญาติขนาดชรบเองก็น่าสงสารน่าเห็นใจชรบที่เคยลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยก่อนหน้านี้ปรากฏบ้านก็ถูกระเบิดด้วยเพราะฉะนั้นศรีสะเกษเนี่ยจะมีหลายจุดมากนะครับโดยวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับนอกจากวัดจะพังบ้านจะพังล่าสุดเนี่ยวันนี้ก็มีการทำบุญตักบาตรกันเนี่ยนะฮะเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลส่วนชาวบ้านเองวันนี้ได้ร่วมใจกันร้องเพลงชาติเพื่อรำลึกถึงคุณแผ่นดินตลอดจนถึงทหารเองที่เข้าไปปกป้องอธิปไตยโดยวันนี้เป็นการรวมตัวกันตั้งแต่นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกันทรารักษ์พร้อมด้วยภาครัฐเอกชนทหารจากชายแดนร่วมพิธีร้องเพลงชาติอย่างกึกก้องเอาลองฟังดูหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศชาติไ
เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ร่วมใจกันร้องเพลงชาตินอกจากนี้พี่น้องประชาชนยังส่งกำลังใจให้กับทหารที่อยู่ตามแนวหน้าเพราะขณะเดียวกันทหารที่คุณผู้ชมเห็นในศรีสะเกษหลายคนยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะยังคงต้องรักษาแนวหน้าเอาไว้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากจะให้กำลังใจทหารแล้วเห็นบอกว่าการทำบุญวันนี้ยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารไทยที่มีการเปิดฉากรบกับกัมพูชาแล้วเขาสูญเสียชีวิตเนี่ยนะครับล่าสุดเลยเนี่ยอย่างทางด้านชาวบ้านก็คือคุณเชยชมคุณเชยชมเล่าให้เราฟังบอกว่าวันนี้ทำบุญตั้งใจจะให้กับพี่น้องทหารเดี๋ยวเรามีเพจของทหารที่เสียชีวิตด้วยนะครับเปิดเพจรวมจำนวนตัวเลขทั้งหมดขึ้นมาประกอบด้วยเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับพวกเขาด้วยนะฮะคุณเชยชมบอกว่าวันนี้ตั้งใจมาทำบุญเลยเพราะเห็นใจทหารที่ออกไปรบรักษาอธิปไตยอยากจะบอกกับทหารกล้าทุกนายที่พลีชีพขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีเพราะบ้านเมืองเราอยู่ได้ด้วยทหารและอย่าให้มีเหตุร้ายๆเกิดขึ้นอีกเลยมีเสียงคุณเชยชมนะครับที่มาตักบาตรเช้าวันนี้และอุทิศกุศลให้กับทหารหาญครับ
ลูกทหารที่เสียชีวิตไปแล้วขอให้ขึ้นสู่สวรรค์
จะ ทำบุญกันวันนี้
ไปอยู่ในภพที่ดีค่ะ
หลังจากที่หยุดยิงสองวันแล้วตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเราอยากให้บ้านเมืองเป็นยังไงบ้างตรงนี้คะ
อยากให้บ้านเมืองสงบสุขค่ะขอให้เจริญเจริญไปข้างหน้าต่อไป
เราอยากปีสองพันห้าร้อย
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับแม้ว่าอากาศจะเย็นๆนะครับเช้ามาได้พบหน้าพบตา
สิบเก้าเราอยากอวยพรให้พี่น้องเรา คนไทยเราอย่างไรบ้างคะ
อยาก
ที่ปกติแล้วก็จะเป็นการทักทาย
อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาว
ธรรมดาแต่เช้าวันนี้นะครับ
ชาวไทยของเรา
ในการทักทายก็จะมีโอกาสในการสวัสดีปีใหม่นะครับกับทุกท่าน
ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญค่ะอย่าให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นอีกเลย
คุณผู้ชมครับและแน่นอนที่สุดนะครับณัฐดนัยนราชวันนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษบอกว่าปีใหม่ปีนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่น้องชายแดนที่มีการประทะกันไม่ได้ฉลองนะครับกลับเข้าบ้านเพราะมุมหนึ่งเห็นบอกว่าเขาจะตกใจมากถ้ามีเสียงประทัดหรือเสียงพลุนะครับล่าสุดวันนี้น้องนัตตี้ลงไปในพื้นที่ที่ปีใหม่ก็ยังไม่ได้ฉลองบ้านก็ยังไม่ได้ซ่อมเงินก็ไม่มีไปดูชีวิตของพี่น้องชายแดนคืนนี้กันกับณัฐดนัยนราชเชิญครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษถึงแม้ว่าตอนนี้ชาวบ้านจะเดินทางกลับบ้านมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ที่นี่ก็ยังคงไม่ไว้ใจสถานการณ์แล้วก็กังวลต่อสถานการณ์อย่างมากครับ มาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับพบว่าค่ำคืนนี้บรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงาโดยชาวบ้านส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการปิดไฟส่องสว่างนะครับในหมู่บ้านเพื่อป้องกันฝ่ายตรงข้ามเข้ามาสอดส่องดูความเคลื่อนไหวซึ่งทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่มายังบ้านหลังหนึ่งที่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชามาตกใส่บ้านจนเกิดเพลิงไหม้และพังเสียหายทั้งหลังครับ เราได้มาพูดคุยกับนางด้วงกุลสิริเจ้าของบ้านครับบอกกับทีมข่าวทั้งน้ำตาว่าตอนนี้ตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนตายทั้งเป็นเห็นบ้านที่สร้างมาทั้งชีวิตหายไปในพริบตา ซึ่งบ้านของตัวเองนั้นถูก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชามาตกในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับตัวเองตอนทราบข่าวก็แทบเข่าทรุดและก็นอนไม่หลับไปหลายคืนครับแรงของระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทำให้ไฟไหม้บ้านของตัวเองจนรถมอเตอร์ไซค์พังเสียหายสามคันข้าวเปลือกอีกเจ็ดสิบกระสอบก็ไหม้ไปกับขี้เถ้านะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกบ้านหลังนี้ตัวเองเก็บเงินมาตั้งแต่เป็นสาวเพื่อหวังจะอาศัยในบ้านปลายชีวิตตอนนี้ตัวเองก็มืดแปดด้านครับจะทำงานจะไปรับจ้างก็ทำไม่ได้เพราะว่าแก่แล้วทุกคืนนะครับตัวเองและครอบครัวจะมีการกางมุ้งอยู่ท้ายรถไถนาซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน และขอประณามนะครับการกระทำของทหารกัมพูชาไม่ว่าคุณจะยิงมั่วหรือเป็นการเล็งเป้าหมายมาที่ชุมชนก็ตามแต่การกระทำของพวกคุณนั้นทำให้ชาวบ้านอย่างตัวเองกลายเป็นคนที่หมดตัวไม่เหลืออะไรเลยครับ
เล็กสาสุขมาเห็ดมาเรื่อยๆลูก แม่เมื่อยแม่กินบ่ได้นอนบ่หลับอยู่กันสามคนแม่ลูก พอที่คิดแม่ก็สิคิดว่าตัวยิ่งหมัวมาเลยว่าแต่ให้ถือ มันก็สิว่าถือประชาชนถือบ้านถือหยังก็สร้างว่าแต่ของให้ถือ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อยกายเมื่อยใจ เหมือนเหมือนคนตายทั้งเป็นของใส่สำคัญเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเทิงรถสามคันเทิงเขาลูกแม่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง
มอเตอร์ไซค์รถใหญ่ไหม
มอเตอร์ไซค์สามคันเขาเจ็ดสิบกระสอบ มานอนอยู่อันหลังบ้านนอนในรถ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษจะไม่มีการปะทะกันแล้วก็ตามนะครับแต่ชาวบ้านที่นี่ก็ยังกังวลกลัวว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นในรอบใหม่นะครับซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอย่างเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโดรนแล้วก็เรื่องของการเข้ามาลุกล้ำพื้นที่ของกัมพูชาครับและนี่ก็คือสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดครับ
ผู้ชมครับที่น่าสงสารและน่าเห็นใจคือชาวบ้านยังไม่มีตังค์ซ่อมบ้านเลยเนี่ยนะครับขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับในโซนศรีสะเกษขอดูภาพอีกภาพหนึ่งนะครับเป็นการโพสต์เอาไว้จากคุณสิทธิชัยเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเป็นภาพที่พระวิหารในคลิปจะเห็นกลุ่มคนเนี่ยนะครับพยายามที่จะยิงปืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็คืออย่างที่บอก
เป็นช่วงการปะทะนะคะ
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ
เออ
ไฟก็ไหม้คลัง เป็นคลังอาวุธของเขมรค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก่อนที่จะมีการหยุดยิงนะคะ
อืม
จะเห็นควันพวยพุ่ง
นี่ แสดงว่าเราอยู่ใกล้กันมากเลยนะฮะตรงพระวิหาร โดยเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าไฟไหม้คลังเขมรและทีมนี้เป็นทีมตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะ
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวลองดูนะฮะ กันครับภาพอีกชุดหนึ่งครับเป็นตชดปฏิบัติการที่หน้าปราสาทพระวิหารลงคลิปนาทีปะทะเอาไว้อ่าฟังเสียงนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับจะเห็นว่าเราก็ต้องซัดเข้าไปเต็มที่เหมือนกันอีกอันหนึ่งที่ทางด้านของฐานตชดได้มีการเปิดเผยออกมาก็คือก่อนจะหยุดยิงสามสิบนาทีไทยตรงอยู่ตรงพระวิหารก็ยังต้องรบกับเขานะฮะเนื่องจากว่าเขาเองก็ไม่หยุดเหมือนกันนี่ฮะ
ไม่ไม่ต้องใช้สถานการณ์นะเพราะว่ามันอาจจะช็อต
เปิดเสียงขึ้นมาได้เลยครับ
เอาไอ้พูดอ่ะพูดอ่ะมันเคยยิงแล้วลูกเคนอ่ะมันปรับได้แล้ว
โอ้
ทางวสองแปด
ก็บาปกันโพด
ทางวศูนย์ ยี่สิบสี่ครับโอเคครับ
เอายักสอง
ขออนุญาต ตำรวจเดี๋ยวไปโทรเปลี่ยน เดี๋ยวชมเข้า ตอนสองครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือโซนที่เราต้องสู้ตรงบริเวณพระวิหารนะฮะเพราะถ้าคุณผู้ชมจำได้ตรงพระวิหารเนี่ยเราจะบอมใส่ เข้าไปด้วยทั้งปืนใหญ่เองก็ดีเนี่ยนะฮะแล้วก็แน่นอนเราไม่ได้ตีปราสาทพระวิหารมรดกโลกแต่เราตีฐานปืนใหญ่ขนาดเดียวกันก็ต้องยิงสู้แบบนี้เช่นเดียวกันฮะคลิปที่สามจากตำรวจตระเวนชายแดนมีการแจ้งเตือนว่าปะทะกับกัมพูชาให้ระวังเขมรมันจะยิง
อีหลีครับ
บีเอ็มยี่สิบเอ็ดนะฮะ
จัดแล้วมันนอนบุยอยู่นี่
นี่
อืม
แจ้งลูกขายน้ำใช้เข้าที่มั่นครับพีเอ็มขึ้น
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้หยุดยิงแล้วนะครับเอากลับมาตรงนี้เลยฮะล่าสุดเลยเนี่ยที่ศรีสะเกษคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเดี๋ยวทีมงานขอภาพพระวิหารจุดเมื่อวานนี้หน่อยที่มีแกรมหนึ่งศูนย์สองแล้วก็มีภาพที่เป็นเหมือนกับโคปุระเนี่ยนะฮะที่มีการซ่อนกล่องเอาไว้แล้วคาดการณ์ว่าเป็นกล่องอาวุธเมื่อวานนี้ตอนที่เรานำเสนอไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะพอเราเห็นเรื่องอาวุธเนี่ยแล้วก็จุดที่ทางทหารไทยเนี่ยเข้าไปโจมตีปืนใหญ่เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยคำถามก็คือทำไมเขมรถึงกล้าเอาตัวปราสาทพระวิหารเป็นที่ตั้งอาวุธปรากฏว่าเราไปคุยกับคุณบุญมาคุณบุญมาเนี่ยบอกกับเราเลยเนี่ยนะครับว่าอย่าเพิ่งไปไว้ใจเพราะเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ยังคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อคืนนี้ตัวเองก็ไม่กล้ากินเลี้ยงไม่กล้าจะฉลองด้วยเพราะกลัวว่าถ้าเกิดมันปะทะกับเราเมื่อคืนเราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะมันอาจจะอ้างว่ามันเป็นเสียงพลุเพราะฉะนั้นชาวบ้านเมื่อคืนนี้ที่อยู่ติดกับพระวิหารให้ความร่วมมือคืองดฉลองปีใหม่นะฮะ ส่วนภาพอาวุธต่างๆครับมีภาพแกลมอีกมีภาพแผนที่ที่ถ่ายทางอากาศที่เห็นภาพบนสุดที่จะเห็นป้อมปืนใหญ่หลายๆมุมเดี๋ยวเอาขึ้นมาประมวลเลยเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านคุณบุญมาเคยไปเที่ยวพระวิหารยอมรับว่าจุดพระวิหารเป็นจุดสูงข่มถ้าขึ้นไปแล้วสามารถที่จะยิงไทยได้แต่ขณะเดียวกันก็อยากจะตั้งคำถามสมัยไปเที่ยวไม่เคยเจออาวุธแบบนี้จึงมั่นใจว่ากัมพูชาไม่ได้รักพระวิหารจริง
ใช่ค่ะ ถ้าเขารักปราสาทจริงๆ เขาจะไม่มีทางไปตั้งฐานทัพอยู่บนปราสาท เพราะพวกเขาก็รู้ว่าถ้าหากเขาตั้งฐานหรือตั้งอาวุธยิงมาจากด้านบน ยังไงทหารก็ต้องตอบโต้กลับแน่ แต่เขาก็เลือกที่จะทำ ก็เลยมองว่าเขาไม่ได้รักปราสาทพระวิหารจริงๆค่ะ
ไปเดินไปถึงตรงนั้น
อาจจะเป็นความจริง
เพราะว่าอะไรครับ
โอ้ยมันไหวใจบ่ได้เขมรนี่เป็นไปได้แม่อยากให้ปิดเบิดสมองใหญ่มันขึ้นมาได้
ยังไหม
ไปตอนแต่ก่อนมันมีพระไอ้องค์หนึ่งอยู่นั่นองค์พระพระพุทธรูปประมาณเท่านี่พุ่นละถนนใหญ่พุ่นละได้เข้าไปไหว้พระไหว้อย่างในไอ้ใน ในรถไฟนั่นแหละ
อืม
แต่มีแต่หินเขาก็อยากทำลายประเทศไทยเรานี่แหละ
อืมแล้วเรากังวลไหมถ้ามีรอบหน้า
โอ้กังวลกังวลเยอะเลย ตกใจโอ้ยนกอพยพไปก็อยู่อยู่ศูนย์ตกใจไม่ดีเลยไม่ไม่ ไม่ไม่ดูไม่ดีเลย
เพราะอะไรครับเป็นยังไง
โอ้ยมันไม่พัฒนาดอกมันสกปรกเขมรเนี่ยถ้าไทยได้นี่โอ้ยพัฒนาขึ้นไปสวยดีท่องเที่ยวก็จะ
มันถูกต้องไหมที่เนี่ย
มากด้วย ไม่ถูกต้องเลยแม่ไม่เห็นด้วยเลยถ้าเขมรมันครอง มันไม่สวยมันไม่พัฒนาอะไรเลย สะพานข้ามไปหาตรงเขาวิหารนั่น มันก็ไม่พัฒนาอะไรหรอก มันไม่รักหรอกถ้ามันรักไม่ทำอย่างนั้นหรอกมันไม่ทำอย่างนั้นหรอกมันไม่ทำให้ไอ้ขนอาวุธอะไรขึ้นไปให้เสียหายหรอกมันมีอาวุธอยู่นั่นหมดแล้วไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่นี่แหละหล่อเล้ากันเผานี่ก็บ้านเมียงเป็นอย่างนี้แหละทำไม่ได้ ค่ำมาก็ฟังเสียงลูกปืนบ้างดูท้องฟ้า
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ยืนยันตรงกันนะครับแต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้สำหรับพระวิหารและปัจจุบันเปลี่ยนสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดกลับมาดูสระแก้วบ้างครับคุณผู้ชมฮะสระแก้วแน่นอนที่สุดเราปักธงหนองจานหนองยาแก้วตาพระยาเนี่ยนะฮะแล้วก็ยึดคืนแผ่นดินกลับคืนมาให้กับพี่น้องคนไทยล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่ามีการเผยหนึ่งในทีมงานช่างทหารช่างแปดริ้วกับภารกิจบ้านหนองจานเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองให้ดูภาพสักนิดหนึ่งก็แล้วกันโดยเบื้องต้นเป็นอะไรยังไงจิตดี
เป็นภาพนะคะตรวจค้นหาทุ่นระเบิดค่ะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือก่อนที่จะได้มีข้อตกลงหยุดยิงนะ นี่ค่ะ
ยุทธการบ้านหนองจาน
ใช่ค่ะ
โดยเบื้องต้นทหารช่างแปดริ้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะชพันสอง
อืม
โดยมีการระบุเอาไว้ว่าบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ยุทธการบ้านหนองจานหน่วยชพันสองทีมจ่าเติ้ลหมวดแม็กเราได้ลุยตั้งแต่วันแรกจนยึดสำเร็จในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมขอบคุณทหารทุกนายอาเปิดเสียงหน่อยฮะ เปิดเสียงเลยครับไม่เป็นไรฮะเออ นี่ นี่จะเห็นเลยนะฮะทหารเขาประมวลเอาไว้ที่หนองจานนะฮะ นี่ เป็นภารกิจที่จะต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ยี่สิบหก ธันวา
ใช่ค่ะ
และอย่างที่บอกเขมรมันสร้างบ้านเรือนเอาไว้หมดแล้ว นี่ อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะภารกิจตีเข้าไปเอาแผ่นดินคืนไม่ใช่อยู่ในผับนะฮะทหารเลือกดนตรีแหมนึกว่าอยู่ในผับ นี่และนี่เข้าใจว่าเคลียร์ไปเจอพวกสิ่งของอาวุธอะไรต่างๆนี่ ขณะเดียวกันขอดูตัวที่สองหน่อยใช้ชื่อ Facebook ว่าอะไร
Facebook ว่า ที แอล อี Moho ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในทีมทหารช่างแปดริ้วนะคะ มีการโพสต์คลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้คือ สามสิบ ธันวาคม กลุ่มทหารช่างถือธงชาติไปที่บ้านโจกเจยค่ะ นี่ หลังจากยึดคืนพื้นที่ได้
โอเค จบครับ
ฮะทหารช่างยึดไปเรียบร้อยแล้วโจกเจยนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะพานุวิทย์ใช่ไหม
ค่ะ
เพชรพันเป็นทีมทหารแปดริ้วโพสต์คลิปเอาไว้สามสิบธันวาเหตุการณ์ปฏิบัติการที่หนองจานอีกเช่นเดียวกันขณะที่กระสุนกัมพูชายิงมาไม่สามารถเจาะหมวกแคปร่าของทหารไทยได้ไหนลองดูหน่อยนะฮะเปิดเสียงหน่อย
ค่ะ
โอ้โหหันมาหันหลังมาดิโอ้โหแน่นอนว่ะ ลูกนี้
ใจว่าตรงแถบส้มนะฮะใกล้ๆกับแถบส้มกระสุนเนี่ยนะฮะมันถากศีรษะทำให้หมวกเป็นรูถากของกระสุนแล้วก็เพื่อนทหารด้วยกันบอกว่าบุญรักษาหมวกแคปบ้าของกองทัพบกของแท้สมรภูมิหนองจานอีกภาพหนึ่งฮะจะเห็นว่าเดือนธันวาเหล่าทหารร่วมกันจับมือก่อนที่จะเข้ายึดพื้นที่บอกว่านี่คือภารกิจรวมพลังเนี่ยนะฮะภารกิจขอให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ปลอดภัย
มาทุกคนนะครับปลอดภัยกันแล้วกูภารกิจ
พระคุ้มครอง ทีมงานนะครับ
ลุล่วงด้วยดี เอาเฮ้
เฮ้สู้ สู้สู้สู้
นี่เอาคู่กันเลยครับทีมงานจอที่สองฮะตอนถือธงออกมาจากโจกเจยเพราะคลิปที่สามเนี่ยคุณพานุวัฒน์เช่นเดียวกันบอกว่าสมรภูมิหนองจานเรียบร้อยทหารทุกคนเองคุณผู้ชมฮะกล้าหาญทุกนายสละหน้าที่ปกป้องอธิปไตยและเราก็คว้าชัยมาได้จะเห็นเลยเนี่ยนะฮะว่านี่เราถือธงชาติออกมาจากโจกเจยป้ายของเขมรซึ่งสมัยก่อนเอาชุมชนมาตั้งเปิดร้านค้าแล้วก็ยึดที่ทำกินวันนี้ทหารไทยเข้าไปเคลียร์จบเรียบร้อยกลับมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะนอกจากเห็นภารกิจการเสียสละของพวกเขาอ้าวชกกองกำลังบูรพาทำอะไรต่อ
อืม ค่ะ ค่ะได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยและเพลงพรปีใหม่นะคะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะเพื่อส่งมอบความสุขให้คนไทยค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านชื่นลม เลิกยามดีเป็นปีชื่นชม ทางสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเป็นปี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
คุณผู้ชมครับผมว่าเป็นบทเพลงที่เพราะมากเพราะเราอาจจะร้องเพลงนี้กันตอนคืนเขาดาวแต่สำหรับพวกเขาเขาร้องเพลงพรปีใหม่ของบทพระราชนิพนธ์ของในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่เก้ามันเป็นเพลงที่มีความหมายเพราะปีใหม่ปีนี้เป็นปีในรอบ สี่สิบ กว่าปีที่ทหารเอาแผ่นดินกลับคืนมาได้นะครับคุณค่าและความหมายอยู่ตรงนี้แหละครับขณะเดียวกันครับน้องออยวิภาดาอยู่ที่สระแก้วบ้านที่โดนระเบิดของชาวบ้านยังไม่ได้รับการซ่อมนะครับขณะเดียวกันชาวบ้านต้องไปอาศัยหลืบมุมต่างๆที่ไม่ได้โดนระเบิดหลับนอนในยามค่ำคืนไปติดตามรายงานจากออยวิภาดาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ในหมู่บ้านหนองเสม็ดตำบลโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าด้านหลังที่เห็นอยู่นี่คือซากปรักหักพังจากเหตุการณ์ ประทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วทางกัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาลงในหมู่บ้านแห่งนี้คุณผู้ชมตามดิฉันมานะคะจะเห็นว่าเศษซากปรักหักพังทั้งสังกะสีเศษไม้โครงสร้างบ้านเรือนต่างๆดูสภาพนะคะคุณผู้ชมคือโครงสร้างแบบนี้ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ประชาชนเจ้าของบ้านเนี่ยก็ต้องอพยพไปหาอยู่ตามบ้านญาติแล้วก็จุดที่ปลอดภัยเพราะว่าบ้านตัวเองอยู่ไม่ได้แล้วนะคะและที่สำคัญค่ะลักษณะบ้านแบบนี้ความเป็นอยู่แบบนี้ประชาชนจะต้องทนอีกนานแค่ไหนเพราะว่าต้องยอมรับว่าพื้นที่หนองเสม็ดนี้นะคะถูก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มเนี่ยได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนอย่างเช่นอีกหลังคาเรือนหนึ่งที่ดิฉันไปพูดคุยด้วยนะคะวันนี้เองนะคะคุณศรีประภัยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านหนองเสม็ดก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มลงมาเหมือน ที่บ้านของเธอนะคะคุณศรีประภัยบอกว่า ตอนนี้บอกตรงๆไม่มีเงินซ่อมบ้านไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหนไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเธอได้แต่อาศัยมุมบ้านนะคะซึ่งที่ สามารถอาศัยได้ดูจากโครงสร้างจาก สายตา ว่าสามารถอาศัยได้ก็จะพักนอนตรงนั้นกินอยู่ก็อยู่ในบ้านอยู่ในลักษณะที่ต้องบอกว่าเหมือนบ้านครึ่งซีกอะค่ะและหลังจากนั้นนะคะคุณศรีประภัยก็ยังบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่รัฐรีบเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาเร่งซ่อมบ้านให้นะคะเพราะหลังจากที่อพยพกลับมาแล้วสภาพบ้านไม่เป็นบ้านอีกต่อไปชีวิตของคนชายแดนต้องทนทุกข์ทรมานและอยู่แบบนี้และสิ่งสำคัญค่ะสิ่งที่คุณศรีประภัยขอไว้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะคะก็คือขอให้อย่าเกิดเหตุการณ์ประทะกันครั้งที่สามและอย่าได้มีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกเพราะเธอไม่อยากสูญเสียบ้านที่เธอรักไปค่ะไปฟังเสียงคุณศรีประภัยค่ะ
ก็บ่มีแล้วนอกจากหน่วยรัฐเนี่ยสิเพิ่นสิมาช่วยบ่ทันได้อันมันก็บ่มีเงิน
อืมค่ะ
แล้วก็ใช้จ่ายเบิดขายข้าวขายหยังก็ใช้ค่ารถเกี่ยวเขาหยังพอประทังไปไปเป็นเดือนเดือนเดือนเป็นปีน่ะนะ
ค่ะ
ก็สิบอกว่ามาซอยแหน่ มันเป็นแบบนี้เรา
อืม
อยากให้รัฐเพิ่นมาซอยแหน่
ขึ้นบ่
อยากได้อยากได้อย่างแห้งเลย
อืม
รถคู่ชีวิต
ค่ะ มันไหวทำมาหากินได้
<laughs> อีหลีอืออืออือ
ไปนั่นไปนี่เนาะ
เอออยากได้อย่างแห้งนำ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็อยากค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับมาตรการและการดำเนินการในสิ่งต่อไปหลังจากที่สิ้นสุดการประทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะขั้นตอนต่อไปเจ้าหน้าที่นอกจากจะทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดและอาวุธหนักแล้วสิ่งที่ต้องเร่งเยียวยามากที่สุดก็คือการเร่งซ่อมบ้านให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ได้เร็วที่สุดเพราะบ้านคือสิ่งสำคัญคือสิ่งที่ชาวบ้านไว้อยู่อาศัยและเป็นปัจจัยสี่ที่มนุษย์ทุกคนต้องมีนะคะสิ่งสำคัญค่ะคาดว่าในสัปดาห์นี้ทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะคะจะลงสำรวจพื้นที่และเก็บข้อมูลเพื่อที่จะเร่งไปทำการปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนให้เร็วที่สุดค่ะและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดสระแก้วค่ะ
ขอบขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ และที่สระแก้ววันนี้วางตู้คอนเทนเนอร์เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะกองกำลังบูรพานะคะร่วมกันกับหน่วยทหารช่างค่ะเร่งติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ในพื้นที่บ้านหนองจานที่สระแก้วเพื่อเสริมความมั่นคงและควบคุมพื้นที่นะคะและก็เฝ้าระวังและการตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะคุณผู้ชมโดยจะมีการลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์ทางมายังพื้นที่อรัญญประเทศด้วย
คือหนองจานก่อนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะที่หนองจานก่อนแล้วก็ตามแนวชายแดนทั้งหมดเนี่ยนะฮะจุดที่เคยมีการวางลวดหนามคราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตู้คอนเทนเนอร์อย่างที่เห็นคือก่อนหน้านี้เนี่ยวางเอาไว้แล้วเนี่ยนะฮะหลายจุดเดี๋ยวลองประมวลภาพหน่อยนะฮะมีภาพหลายมุมนะฮะตู้คอนเทนเนอร์หมุนขึ้นมาหลายๆภาพเลยฮะมีการซ้อนตู้ด้วยมันจะมีหลายมุมมาก
ค่ะ ค่ะ
อ้าวทำไมเป็นรถไฟอะฮะอ๋อนี่ลำเลียงมาแล้ว
นี่ขนลำเลียงมาทางรถไฟ
มีภาพที่ซ้อนแบบ สองสาม ชั้นด้วยนะฮะเอาขึ้นมาประกอบเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยมีการเพิ่มบอกว่าเราเสริมเข้ามาอีกเก้าสิบตู้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเอาไปวางไว้ตามแนวต่างๆเนี่ยนะฮะรวมทั้งที่สำคัญอาร์มี่เนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นคู่กันเลยก็ได้ทหารเนี่ยต้องโรยตัวเห็นบอกว่าเป็นทหารช่างกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ค่ายนวมินทราชินีนี่ฮะภาพการโรยตัวเพื่อจะเข้าไปเสริมในการติดตั้งบังเกอร์ แล้วส่วนหนึ่งการยึดรถของเขมรก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเอารถเขมรมาทำอะไร
เอารถเขมรนะคะเห็นบอกว่ามาช่วยเป็นโครงสร้างบังเกอร์เพราะสภาพมันยังดีอยู่โครงรถเนี่ยแม้ว่าจะมีรูพุนตอนช่วงที่มีการปะทะนี่ค่ะภาพนี้โดยบอกทหารไทยใช้รถเขมรมาทำเป็นโครงสร้างของบังเกอร์ในพื้นที่บ้านหนองจานเพื่อไม่ให้เสียของนั่นเอง
มีอีกหลายมุมนะครับ
อืมนี่ค่ะ
นี่อย่างที่เห็นเลย
ใช่แบ็คโฮก็ยกรถเนี่ยนะคะ เพราะพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นที่ปักหลักของพวก ชาวเขมรนะคะ ทีนี้บ้านเรือนเขาก็พอถูกโจมตีถล่มรถมันยังพอใช้ได้
คือต้องบอกก่อนว่าบ้านเขาเนี่ยไม่ได้ถูกถล่มนะฮะเพราะเราต้องเคลียร์เพราะมันลุกลานเราถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องพบว่าตรงนี้มันคือที่ตั้งของทหาร
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะเพราะนั้นแต่ละจุดเองเนี่ยมันจึงต้องเคลียร์ประเด็นก็คือเพื่อจะเอาทางด้านของรถแบ็คโฮเออไม่แบ็คโฮอ่าเขาเรียกอะไรนะตู้คอนเทนเนอร์เอามาลงล่าสุดอ่าเดี๋ยวเขาเปิดภาพเอาตอนกลางวันเลยแล้วกันนะฮะเอาตัวที่สามสักนิดหนึ่งอาร์มี่เขาลงเอาไว้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านอกจากเจ้าที่เจ้าทางก็โดนนะฮะเจ้าที่เขมรโดนไล่ที่แล้วนะฮะ
ศาลพระภูมิ
ทหารไทยก็ไม่สนใจเหมือนกันเพราะไม่จำเป็นต้องสนใจ
ค่ะ
นี่ฮะ ผีเขมรนะฮะไล่มันไปให้หมดขึ้นบาประเด็นหน่อยดิฮะทีมงาน ให้เขารู้สักนิดนึงแล้วเราก็ปักธงขอขอภาพเมื่อกี้ก่อนหรือศาลไทยสักนิดนึงนะเออไม่ศาลไทยศาลเขมร
เขมร
นี่ฮะเดี๋ยวเอาเอาผีไทยเข้าไปแทนที่นะฮะนี่เอาเจ้าที่ไทยไม่แน่ใจเจ้าเจ้าที่ไทยวันนี้เฮหรือเปล่าเพราะไล่ผีเขมรออกไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะนี่
ศาลพระภูมิ
ล่าสุดวันนี้พอเราเอาตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาเขมรมันรายงานข่าวเลยบอกว่าสื่อนานาชาติอย่างอัลจาซีราเขมรก็มีการบอกว่าชาวกัมพูชาไปฟ้องอัลจาซีราบอกว่ากลับเข้าบ้านไม่ได้ตอนนี้
ใช่โดยกองกำลังไทยอยู่ชายแดนทำให้ทางด้านของอาเซตไบค์ซึ่งได้ไปรายงานสถานการณ์พิเศษในพื้นที่บ้านจกเจยนะคะเขาเห็นตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งปิดกั้นตรงรั้วตรงหมู่บ้านที่ชาวกัมพูชาเคยอยู่เขาก็รายงานค่ะ
คือกัมพูชาก็มักจะบอกกับนักข่าวว่าตอนนี้เป็นบ้านของเขาเพราะฉะนั้นอัลจาซีราเนี่ยเขาก็เลยรายงานตามคำที่เขมรบอกทีมงานเอาภาพวางตู้คอนเทนเนอร์ของไทยเราประกบด้วยครับเปิดเป็นสองจอครับ
นี่ ใช่
นี่ฮะ ให้ดูเฟรมเต็มภาพบ้างเนี่ยนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าในมุมนี้ก็คือของสื่อต่างประเทศ
ใช่
คือเขามารายงานตามที่เขมรบอกแต่แน่นอนทางฝั่งของเราก็เลยยืนยันว่ามันไม่ใช่ตรงนี้มันคือที่ดินของเราเราจึงต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางกั้นแนวเอาไว้เพราะก่อนหน้านี้เราเคยโดนลุกล้ำมาแล้วสี่สิบกว่าปีนี่คือเขมรเขาก็เลยฟ้องสื่อต่างชาตินี่ฮะของเราบางทีก็ต้องเอาสื่อต่างชาติเข้าไปรายงานบ้างได้แล้วนะฮะกระทรวงต่างประเทศอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งจนเขมรมันฟ้องอีกแล้วตอนนี้เรายังวางตู้กันอยู่เลยนะฮะ
อืม ค่ะ
อ้าวกลับมาตรงนี้ครับผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้มีน้องทหารได้กลับบ้านมาหาคุณแม่เป็นยังไงบ้างจิตดี
ไปเซอร์ไพรส์แม่เข้ากราบเท้านะคะหลังจากที่ไม่เจอกันหลายเดือนที่ต้องไปอยู่แนวหน้าค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ได้รับมานะคะแม่และครอบครัวทหารกล้านายหนึ่งซึ่งอยู่สมรภูมิรบของบ้านหนองยาแก้วค่ะมาเยี่ยม
นี่ฮะแล้วก็คุณแม่เองเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือคุณแม่สารีใช่ไหมได้เข้าสวมกอดลูกแล้วก็ได้มีการอวยพรเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าโอกาสเนี่ยที่ได้กลับมากราบเท้าแม่เนี่ยคือตอนนี้ได้พักแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็เลยสามารถกลับมาได้ขณะเดียวกันเนี่ยมีพระจากอรัญญประเทศเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ศักดิ์เป็นน้าชายได้เข้ามาให้พรทางด้านของน้องทหารด้วยก็คือพระอาจารย์ป๋องเดี๋ยวลองฟังเสียงตอนที่เอ่อ ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่เขาได้กลับมาเจอพ่อกับแม่เพราะฉะนั้นก็สถานการณ์ตอนนี้คลี่คลาย